บอกไว้นะครับว่าจะมาถ่าย การทำใบพร้อมดอกให้ดู นะครับ อันนี้เป็นชุดใบนะครับที่เราเรียกออกมา ครับซึ่งในต้นก็จะมีดอกนี่แหละครับ ในต้นก็จะมีดอกนะครับ ไม่รู้ชัดไหมเพราะ เน็ตมันห่าง Wi-Fi ไปนิดนึงเดี๋ยวจะเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับไปดูต้นใกล้บ้าน นะครับอันนี้ดอกครับที่ให้ดู ดอกนะครับเหตุผลที่ต้องทำใบพร้อมดอกชุดนี้เพราะว่าสวนนี้กักน้ำนานไปหน่อยนะครับ เรียกว่าไม่ได้ให้น้ำเลยดีกว่า นะทำให้ใบร่วงเยอะมาก นะอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับของ หลายๆสวนนะครับเรื่องการให้น้ำการกักน้ำ นะครับ นี่อัปเดตให้ดูว่าเนี่ยดอกก็เป็นจริงๆเป็นเราใส่ไปตั้งแต่ตอนเหยียดตีนหนูนะครับ นะ ปัจจัยที่ใช้ก็คือปุ๋ยหน้าสูงนะครับ เราใช้สิงห์ใหญ่ 12-3-3 นะครับ ต้นละ2 โล นะเพื่อเรียกชุดใบชุดนี้ออกมานะครับ เดินดูขอเดินดูใกล้ๆบ้านหน่อยนะครับ Wi-Fi จะได้ไม่หลุดจะได้เน็ตจะได้ ชัดๆนะครับออกมาหมดแล้วครับใบ นะครับ ถ้าเรามองหน่อยจะเห็นดอกเป็นมะเขือพวงใหญ่แล้วก็มีดอกบานนะครับ นะแล้วก็ใบอ่อน ทั้งสวนนะครับใบมาทั้งสวน นะครับ เห็นไหมครับว่าต้นมันใบมันน้อยมากเราจำเป็นต้องทำใบเพิ่ม เนี่ยดูใบร่วงเนี่ยครับ ไม่ใช่ปัญหาเชื้อราอะไรนะครับใบร่วงเพราะว่าขาดน้ำ กักน้ำนานนะครับ แล้วดูดอกสิครับ นะแปลงนี้ไม่ได้ทำสารนะครับ มีอยู่4 ไร่แปลงนี้4 ไร่ไม่ได้ทำสารก็จะมีดอกหลายรุ่นหน่อย นะครับ ดอกหลายรุ่นนะครับข้างบนบานหมดแล้ว แต่แงนไปไม่ค่อยเจอใบนะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องเร่งด่วนเลยครับ ในเรื่องของการทำชุดใบใหม่ออกมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะบอกข้อควรระวังนะครับ นี่ครับชุดใบใหม่มาหมดแล้วนะครับ ก็มีดอกนะครับ มีดอกมีลูกด้วยนะ เป็นลูกแล้ว ไม่รู้เน็ตชัดหรือเปล่าครับ FC ก็อันนี้พวกใบอ่อนนะครับ ใบที่รัดออกมาใหม่ นี่ดอกครับ จะถึงพื้นอยู่แล้ว อ่ะ FC เดี๋ยวเราอัปเดตเป็นข้อมูลแบบนี้นะครับว่าการดึงใบพร้อมดอกเนี่ย ถามว่าเราควรดึงช่วงไหนนะครับนะถ้าในกลุ่มผมเนี่ยให้ใส่ในช่วงเหยียดตีหนูนะครับ ระยะดอกเหยียดตีหนูแล้ว ตอนนี้มันเป็นมะเขือพวงนะครับเหยียดตีหนูแล้วเนี่ยให้ใส่ปุ๋ยสิงห์ใหญ่ 12-3-3 นะครับ 2 กิโลนะครับหว่านมาปลายๆเลยปลายๆทรงพุ่มเลยนะครับ2 กิโลแล้วอัดน้ำเลยนะครับน้ำเนี่ยให้ตามพื้นที่นะครับว่าใครเป็นดินอะไร ก็ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงไปจนถึง1 ชั่วโมง มันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ เรื่องการให้น้ำนะครับ ก็จะให้น้ำเนี่ย2 วันติดนะครับ2 วันติดแล้วก็เว้น1 วันหรือเว้น2 วันเนี่ยอยู่ที่ดินนะครับ ดินเหนียวปนทรายดินร่วนปนทรายเนี่ยก็จะให้น้ำต่างกันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเทคนิคการให้น้ำในแต่ละส่วนอยู่แล้วตรงนั้น หลังจากการใส่ปุ๋ยนะครับ ชุดนี้ใส่ไปประมาณ15 วันที่แล้วนะครับ15 วันที่แล้วตอนนี้รัดกระฉูดทั้งสวนเลยนะครับ รัดกระฉูดทั้งสวนเลยก็คือทำเราอะได้ใบมาจริงนะครับ แต่เดี๋ยว FC จะบอกเทคนิคอีกอันหนึ่งที่มันมีทั้งเขาเรียกว่าประโยชน์แล้วก็สิ่งที่ต้องควรระวังนะครับ อันนี้ซันเบิร์นเข้าแล้วก็เชื้อราก็เข้าตามแล้วนะครับ เพราะว่ากักน้ำนานไปหน่อยนะครับ ใบร่วงกราวเลยนะครับ ชุดใบมาหมดแล้วนะครับ ดูดอกนะครับ อันนี้คนละต้นแล้วนะ ครับ ให้ดู โอเค ทีเนี้ย สัญญาณเดินไปใกล้ครับเดี๋ยวขอเดินกลับไปใกล้ๆก่อนใกล้ๆบ้านก่อน นะครับ หากเรื่อง ปุ๋ยเนี่ยโอเคทุกคนเนี่ยให้โอเคแล้วนะครับ ถ้าเป็นแนวทางเราเนี่ยจะใช้สิงห์ใหญ่ 12-3-3 ประมาณ2กิโลนะครับ แล้วก็ขึ้นน้ำ2วันติด นะครับเราก็จะได้ใบภายใน 10-15 วันชุดเนี้ยที่เขามาเนี่ยคือใส่ปุ๋ยไป15วันที่แล้ว นะครับ ทีเนี้ยทางใบนะครับ FC ต้องโน้ตนิดนึงว่าถ้าใครเป็น FC ของ ช่อง Kaset Solution หรือแนวทางซานโฮโมเดลเนี่ยทางใบเราจะใช้แค่2ตัวนะครับ RI9 บวกเทอร์โบแพนยาวเลย RI9 บวกเทอร์โบแพนนะครับทั้งปีเลยนะครับใบดอกผลเนี่ยเราใช้ทางใบแค่2ตัวไม่ใส่อย่างอื่นเลย นะครับ นะทีเนี้ย FC สังเกตว่าใบเนี่ยมันกลางและเล็ก ใบมันกลางและเล็กเพราะว่าสวนเนี้ย นะครับเขาใส่ผึ้งเทอร์โบไปด้วย เขาใส่ไป2ซอง เพื่ออะไรครับเพื่อจะบำรุงดอก เพื่อจะบำรุงดอกนะครับแต่โดสอ่ะ มันผิด การที่เราจะใช้ผึ้งเทอร์โบร่วมเข้าไปด้วยตอนบำรุงดอกเนี่ยให้ใช้1ซองต่อ1,000 ลิตร1ซองต่อ1,000 ลิตรแล้วต้องไม่ใช้ช่วงที่มีใบ เป็นฝักดาบหางปลาทูฝักดาบอย่าเพิ่งใช้ผึ้งเทอร์โบให้โดนใบนะครับ เพราะใบจะเล็ก นะครับกรณีนี้เราจะใช้ผึ้งเทอร์โบเพื่อ ป้องกันไม่ให้ดอกร่วงลูกร่วงนะครับใช้เร่งด่วนในกรณีที่มีการรัดใบอ่อนออกมาช่วงนั้น นะครับแต่ถ้าช่วงทำใบเนี่ยเราต้องการใบใหญ่เนี่ยเราจะไม่ผึ้งเทอร์โบเลย นะครับอันเนี้ย FC ในช่องเราที่ติดตามโน้ตนิดนึงถ้าอยากจะใช้สินค้าแนวทางซันโฮโมเดลนะครับ ช่วงทำใบ ใช้2ตัวพอเลยนะครับ RI9 Turbo Plant สวยงามปิ๊งลิงเลย นะครับ นะ ทีนี้ให้ FC ดูว่าต้นเล็กอ่ะ ที่มันโดนไปด้วยเนี่ยมันกลางเลยเนี่ยต้นเล็กเราเนี่ยที่ไม่ได้เอาลูกเอาอะไรกับเขาเนี่ย โดนผึ้งเทอร์โบไป2ซองต่อน้ำ1,000 ลิตรเนี่ยมันกลางอย่างนี้เลย นะครับ <laughs> อันนี้ถึงให้ว่าเป็นข้อควรระวังในการใช้โดสของสินค้า นะครับผึ้งเทอร์โบเนี่ย มันเป็นสูตรที่เรา mix ออกมาเพื่อใช้ ประโยชน์ตั้งแต่เร่งใบเข้มเร่งใบอ่อนให้ ครับในเรื่องใบนะ2บำรุงดอกแล้ว ออกดอกนะครับการเคลื่อนย้ายอาหารมาที่ท้องกิ่ง เนี่ยอันนี้ผึ้งเทอร์โบเขาจะเก่งเขาจะดึงอาหารมาที่ท้องกิ่งเร็วมาก นะครับ3ก็คือการบำรุงดอกช่วงดอกออกมาเนี่ยเราก็ใช้ผึ้งเทอร์โบในการบำรุงเพื่อให้เขาเขียวยาว สังเกตไหมครับว่าดอกจะยาวมากช่อดอกเนี่ย จะยาวมากนะครับ เนี่ย ยาวไม่ยาวครับ เนี่ยออกมาเล็กๆก็ยาวเลยนะ สังเกตดูนะครับจะยาว นะแต่ใช้เนี่ยนะครับระหว่างบำรุงเนี่ยให้ใช้ผึ้งเทอร์โบ1ซองต่อน้ำ1,000 ลิตรเอง นะครับไม่ใช้เยอะนะครับไม่ใช้เยอะใช้แค่นี้ นะแล้วอีกตัวหนึ่งที่เราใช้ก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับในช่วง กระตุ้นการออกดอก นะครับ แคลเซียมโบรอนเราไม่เคยใช้ใบเลยนะครับ FC แนวทางเราไม่ได้ใช้นะครับ เพราะเรามีโปรแคลอยู่แล้ว ในโปรแคลที่เป็นยิปซัมเป็นสูตรรวมเนี่ย ในตัวนั้นอ่ะจะมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันโบรอนให้อยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้นแคลเซียมโบรอนเราจะไม่ได้ฉีดใบนะครับเราจะใช้แคลเซียมโบรอนช่วงกระตุ้นการออกดอกเท่านั้น นี่ครับ FC ได้ดอกยาวๆอย่างนี้นะครับ ยาวไม่ยาวดูมือผมนะมือผมใหญ่ๆเล็กมากตอนนี้ นี่นะครับ นะครับ นี่ชุดใบอ่อนเขาก็มานะก็เดี๋ยวผมสรุปเนาะ สรุปว่าอย่างนี้ การทำใบพร้อมดอกเนี่ยนะครับให้ใส่ปุ๋ยสิงห์ใหญ่ 12 3 3 2 กิโลต่อต้น ใส่ในช่วงดอกเนี่ยเหยียดตีนหนู นะครับถ้าเรามองว่า 70% 80% ของทั้งแปลงเนี่ยเหยียดตีนหนูแล้วให้ใส่ปุ๋ยเลยแล้วขึ้นน้ำ2 วันติด นะครับ หลังจากนั้นประมาณ 10-15 วันเราจะได้ใบออกมาชุดใหญ่เลย นะครับได้ใบชุดใหญ่ นะครับ ส่วนใบที่ออกมาแล้วนะครับเราจะต้องการฉีดบำรุง ใบที่ออกมาแล้วต้องการฉีดบำรุงใช้แค่ RI9 กับ Turbo Plant นะครับไม่ต้องใส่ผึ้งเทอร์โบนะครับใส่แล้วจะได้อาการอย่างนี้เลยนะครับ ใบมันจะกางเลย มันจะกางแล้วมันเขียวเลยครับเนี่ยกางแล้วเขียวเลย นะครับแต่วัตถุประสงค์แปลงนี้อยากได้ใบใหญ่นะครับ มันเลยใช้ผิดโดสไปหน่อย นะครับสำคัญมากนะครับ FC ต้องจำนิดนึงถ้าจะใช้แนวทางซันโฮโมเดลนะครับสินค้ามันน้อยตัวก็จริง นะครับ นะถ้าต้องการใบใหญ่ไม่ต้องใช้ผึ้งเทอร์โบทางใบเลยนะครับ ผึ้งเทอร์โบจะใช้ต่อเมื่อใบเพสลาดใหญ่แล้วอ่ะเราต้องการเร่งให้เขาเข้มเร็วสะสมอาหารได้เร็วใช้ช่วงนั้นนะครับ นะ1ซองพันลิตรใช้ไปเรื่อยๆครับฉีด 2-3 ไฟมันก็จะเขียวตันเลย นะครับ แล้วก็มาใช้ช่วงเปิด เขาเรียกว่าเปิดตาดอกแหละภาษาชาวสวนทุเรียนเราแต่จริงๆอ่ะเป็นการสะสมอาหารไปที่ท้องกิ่ง นะครับช่วงนั้นอ่ะจะใช้แคลเซียมโบรอนร่วม นะถ้าถามว่าวันนี้ฉีดท้องกิ่งนะครับ ฉีดท้องกิ่งตอนที่ยังไม่มีฟอร์มตาดอกนะครับ ยังไม่มีฟอร์มตาดอกเราฉีดท้องกิ่งเพื่ออะไรครับเพื่อสะสมอาหารเนี่ยเข้าไปที่ท้องกิ่ง นะครับ เราจะใช้ RI9 Turbo Plant ผึ้งเทอร์โบ แคลเซียมโบรอน4ตัว นะครับใช้แค่4ตัวนะครับ FC นะทีนี้อัตราการใช้งานก็ RI9 Turbo Plant อย่างละ1ลิตรเหมือนเดิม นะครับ แคลเซียมโบรอน500 ซีซีครึ่งลิตรนะครับ ไม่รู้ว่าสูตรของใครใช้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นแคลเซียมโบรอนของซันโฮโมเดลใช้แค่ครึ่งลิตรต่อ1,000 ลิตร ส่วนผึ้งเทอร์โบนะครับใช้5ซองรอบนี้นะ5ซองเนี่ยฉีดเข้าที่ท้องกิ่งเลย นะครับช่วงที่ยังไม่ได้มีฟอร์มตานะเราเรียกว่าการสะสมอาหารเข้าที่ท้องกิ่ง ฉีดไปเลยครับ5ซองต่อน้ำ1,000 ลิตรประมาณ2ไฟ 2รอบนะครับไม่ได้ฉีดเยอะ ฉีดแค่2รอบหลังจากนั้นเราก็ฉีดปกติเลย นะครับฉีดบำรุงฉีดสะสมอาหารเนี่ยเราจะ ถอยผึ้งเทอร์โบเหลือ2ซองต่อ1,000 ลิตร ทีนี้ฉีดไปเรื่อยครับฉีดเน้นในทรงพุ่มนะครับ ข้างนอกเราจะไม่ค่อยได้ฉีดนะครับ ยกเว้นมีแมลง นะอันนี้เป็นแนวทางของเราที่ทุกสวนทำแล้วได้ดอกมาจนตอนเนี้ยนะครับ ในกลุ่มเราเนี่ยปัดดอกกันแล้วนะครับ ปัดดอกแล้วขนาดสวนเนี่ย ที่ไม่ทำสารเนี่ยก็ได้ปัดดอกกับเขานะครับ แหมแต่ขัดใจเรื่องเดียวคือใช้ผึ้งเทอร์โบ2ซอง ไม่กลางเลยไม่ใหญ่เลยนะครับกลางทันที เจ้าของสวนนะมาทำไมเนี่ยเจ้าของสวนนี่เดินเกะกะนะเนี่ยคนจะถ่าย <laughs>
แล้ววันนี้เราต้องใส่ผึ้งไหม วันนี้เราต้องใส่ผึ้งไหม
บำรุงดอกใช้ผึ้ง1ซอง
อันนี้ใบวันนี้จะฉีดใบ
อ๋อถ้าฉีดใบไม่ต้องใส่ผึ้ง
เดี๋ยวนู่นนะนั่นแหละ
นะครับ นั่นแหละครับใส่ผิดจนใบเล็กขนาดนี้แหละคนนี้นะ
วันนี้ฉีดยาน้ำค้างด้วย
ดูดอกครับพี่ ดอกมหาศาลนะครับสูตรเรานี่ดอกมหาศาลอยู่แล้วไม่ต้องกลัว แล้วออกเลยนะครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับใครอยากทำแนวทางเราเนี่ยนะครับ หลังตัดลูกขายเนี่ยประมาณเมษาเนี่ย เราต้องทำกันแล้วนะครับ คือชุดใบของกลุ่มเราเนี่ยจะเสร็จประมาณ15กันยาเสร็จหมดแล้วทุกส่วนเลย เสร็จหมดแล้วรออากาศอย่างเดียวนะครับ รออากาศอย่างเดียว นะครับ FC ก็เดี๋ยวอาจจะฟังซ้ำนะครับย้อนไปฟังซ้ำนิดนึงในเรื่องการทำใบพร้อมดอก แล้วก็การใช้ อาหารทางใบของเรา4ตัว อาหารทางใบเรามีแค่4ตัวนะครับ ตั้งแต่ทำใบทำดอกทำผลเนี่ยมีแค่4ตัวหลักๆเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องยาแมลงนะครับ ใช้4ตัวลองย้อนฟังดูว่าเราใช้อะไรช่วงไหนยังไงอัตราเท่าไหร่ นะครับ โอ้โหตอนนี้ดอกมหาศาลมากต้นนี้นะครับ <laughs> แต่ใบไม่ค่อยมีนะครับเราเลยจำเป็นต้องทำใบพร้อมดอกให้เขานะครับ FC ครับ เยอะทุกต้นนะครับสวนเนี้ยนะครับมีแต่ดอกครับใบไม่ค่อยมีอ่ะ จริงๆใบเขาก็หนานะครับแต่ใบเขาร่วง <laughs> อ่ะก็คลิปนี้ฝาก FC นะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ 7-8 คน 10 คนนะครับ แล้วก็ ท่านไหนที่มาฟังที่หลังก็ย้อนดูคลิปนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้ นะครับในแนวทางของ Sun Home Model นะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ